สวัสดีทุกคน คือตอนเนี้ย ผมไปขโมยของคนอื่นมาสุดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้ แล้วผมก็เข้ามาในเซิร์ฟวี ตรงนี้นะ ดูราคากันนั่นคืออันนี้เองนะ อันแม่งห้าสิบเจ็ดกิโลติดแค่นี้ ดูราคานะครับ คุ้มไหมทุกคนว่า มันอันใหญ่มากเลยนะ เนี่ย เนี่ยดูดิ เอาเอาตกโลกเอา มันก็อันใหญ่พอประมาณแล้วนะ เพราะว่ามันก็ ผมไม่มี candy ผมก็ไม่ได้รวย อืม ขายไปเลยแล้วกัน ถ่ายรูปไปก่อน เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราถ่ายคลิปไว้อยู่ โอเคนะ เออ ได้มีเงินใช้ มีเงินใช้ละ โอเคตอนนี้เรามีหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยล้าน โอเค โอเคปะ เราก็ไปทำอะไรดี โอ้โหโอ้ยลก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  เราก็จะทำสิ่งที่อาจจะไม่คิด ซึ่งตอนนี้คือน้ำผึ้งผมเนี่ย หมดเกลี้ยง โอ้ my god ดังนั้นสิ่งที่ผมซื้อได้อย่างเดียว ก็ มันก็ไม่ค่อยมีแล้วก็อย่าลืมเลยใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ช่องใหม่ของช่องอภิวิชญ์ ศิรธ์ธานะช่องใหม่ผม ส่วนช่องเรียวชาแนลก็ไปกดด้วย นี่ตอนนี้มีโอ้ my god อันนี้มาขาย แต่ผมซื้อไม่ได้โอ ไม่เป็นไร ดังนั้นเราก็มาทำอะไรดี รอฟ้าผ่าดิ เพราะว่า สัตว์เลี้ยงที่ผมมีตอนนี้ก็ดูดู ก็มีแค่ หอยทากจิ้งจอกหมีแล้วก็นกฮูกย่าง อืมประมาณนี้ ก็กากอยู่นะ ใช่ไหมล่ะ เราก็จะทำอะไรดี เรามาดูร้านค้ากัน มีอะไรมาขายไหมก็กำลังจะ reset นะครับ อีก ยี่สิบเอ็ดวีก็จะมีพายแอปเปิลมาขายร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะไม่มีวะ แต่ครั้งแรกขอเก็บต้น moon mango ก่อน มาเลย Moon Mango Moon Mango นี่ นี่คือหน้าตาของต้น Moon Mango เก็บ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 โอเค เดี๋ยวเราไปขายกันว่าได้ราคามาประมาณเท่าไหร่ น่าจะไม่แพงเท่าไหร่ นี่เจ็ดล้านเองโอ้โคตรกากกาก กากมากเลย ไม่มีต้นอะไรมาขายละแล้วเราไปดูสปริงเกอร์ก็ได้นะ สปริงเกอร์มีโอกาสที่ ขอแค่มีอะไรก็ได้ที่แบบดีๆมาขายเนี่ย อย่างแบบเนี้ยนี่ขอให้มีเออตัวอะไรดี ให้มี นี่นี่ Advanced Sprinkler มาขายได้ไหมแบบเนี้ย ได้มากเลย ได้มาเพิ่มเนาะ มันก็จะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้มาเพิ่มมันจะดีมาก ใช่ไหมล่ะแต่พรุ่งนี้เล่น Minecraft ก็ได้พรุ่งนี้เล่น Minecraft แต่ทุกคนต้องกดไลค์กดติดตามก่อนโอเคเปล่าโอเค โอเคมันไม่มีเท่าไหร่มาขายเลยอ่ะโอเค กลับไปสวนกันเถอะโอ้โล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 เดี๋ยวงั้นเราก็เข้ามาในสวนกินน้ำก่อนโอ้ยนี่มาน้ำหมาลืม โอเค โอเคโอ้ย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 โอ้ yes โอ้ stress โอ้ stress โอ้ my gosh โอ้ตรงนี้ก็จะติดช็อกโกแลตนะบ้านผมเนี่ย ติดช็อกโกแลตเยอะมากเลย ดีมากดีมาก ซึ่งก็ไม่มีแล้วแหละ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับลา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 บ๊ายบายอ่า